โอ้ยพี่น้องมากินข้าว รองเท้าหนักเป็นกิโล นั่นนะ ไม่ใช่ข้างละ5 โลหรอกรองเท้า นั่นนะ หนักเต้งเลย เดินไม่ไหวแล้วเดิน ข้างละ5 กิโล นี่แหละประเทศอิสราเอล ดินบ้านเขาก็จะเป็น ดินเหนียว ติดรองเท้าดีดี บ้านเราสารอาหารเยอะกว่า ดินมีสารอาหารเยอะกว่า แร่ธาตุดินเยอะกว่า ประเทศนี้แร่ธาตุดินไม่ค่อยเยอะเท่ากับบ้านเราหรอก กินข้าวต่างแดนกินบนพื้น กับดินนี่แหละ ไม่ต้อง อะไรมากมาย <laughs> วันนี้กับข้าวอย่างเดียวมันเป็นน้องเนี่ย ไม่ค่อยมีเวลาทำ ค่ำเลย วันนี้ก็ แกงอ่อมเนื้อ อร่อยมากเลย เรามาดูอร่อยอร่อยเลย ทำหลายอย่างก็เปลือง ประหยัดไปก่อน จากสิ้นเดือนแล้ว <laughs> มาตัดไอ้องุ่นไอ้อะไรนะ องุ่นออร่า35ออร่าอาร่า ทำเองไม่อร่อยก็ให้รู้ไปเลย <laughs> สุดยอดเลยพี่น้อง อากาศเย็นๆวันนี้ งานของลูกแขกตัวเองหมด มาช่วยงานลูกแขก ของเพื่อนลูกแขก ตัดตีเลท มา4 คนแต่คนขับรถไถเข้าบ้านไปแล้วเหลือ3 คน วันนี้ อาหรับมันตัด เมื่อวาน8คน ได้3 เรทกว่า คนไทย4 เรท บ่าย 2เสร็จแล้ว ค่าแรงแพงกว่าเรานะอาหรับ ค่าแรงแพงกว่า อาหรับ300กว่าคนไทย100กว่าบาทเอง ครึ่งต่อครึ่ง แต่คนไทยต้องตัดต้องยก อาหรับตัดอย่างเดียวไม่ได้ยก รถไถมาแล้วรถไถมาแล้ว ไม่กินข้าว บรรยากาศ กินนี่แหละพื้นดินนี่แหละพี่น้อง ลูกทุ่งลูกทุ่งนี่แหละ กินลูกทุ่งมันมาเราหนุ่มองุ่นที่ตัดไว้ เอาไปเลทหนึ่งแล้วนี่เลทใหม่อันนี้เลยอีก3 เลท นั่งกินข้าว กินข้าวกันนะพี่น้อง เรา ว่างๆเราจะถ่ายไอ้ องุ่นป่าเก่านี่แหละ มาให้ดูใครสนใจก็ โทรมาบอกมาถามได้ว่า ไอ้ องุ่นเขาทำยังไงไง เพราะตัวเองมาทำอยู่นี่มา4 ปีแล้วจะ5 ปีแล้ว จะรู้จักองุ่น การติดตา วิธีไหน แต่ติดตาแบบอย่างเงี้ยแบบมันเข้าติดอย่างเงี้ย ถ้าติดตาแบบลักษณะนี้ก็คือปลูกองุ่นป่าไว้สัก2 ปีหรือปีหนึ่งเนี่ยแล้วก็ติดข้างบน แต่กิ่งก็จะเป็นลักษณะนี้ แต่ถ้าเกิดเราติดตาตั้งแต่แรกๆเลยมันก็จะ อีกวิธีหนึ่ง นี่ก็เป็นติดตาให้เท่าแก่อื่น หลายป่าแล้ว <laughs> เขาอาหรับติดแล้วมันไม่ค่อยติด ตัวเองไปติดให้เขามันติดดีอยู่ไม่ใช่ว่าคุยนะพี่น้อง ต้องดูผลงานเอา <laughs> เข้าก่อนพี่น้อง